ยารักษาใจ ลูกรัก ขึ้นชื่อว่าความทุกข์แล้ว เป็นไม่มีใครปรารถนาแน่นอน แต่ทุกคนก็มีทุกข์ติดตัวกันอยู่ทั้งนั้น มากบ้าง น้อยบ้างก็ต้องมี พระท่านว่าทุกข์มีสองอย่าง คือทุกข์กายกับทุกข์ใจ ทุกข์กายแก้ได้ด้วยอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค แต่ทุกข์ใจนั้นท่านว่าต้องแก้ด้วยธรรมะ ธรรมะเป็นยาแก้ทุกข์ทางใจ เป็นยาหอมบำรุงหัวใจ เป็นที่พึ่งทางใจ คนเราเมื่อมีทุกข์ทางกาย ได้อาหารเป็นต้นมารักษาก็หาย แต่ทุกข์ทางใจต้องใช้ธรรมะมารักษา คนที่ไม่เห็นความจริงข้อนี้ เมื่อมีทุกข์ทางใจ ก็จะทุกข์หนัก ว้าเหว เศร้าสร้อย บ่นเพ้อ รำพัน และโวยวาย โทษนั่นโทษนี่ ส่วนคนที่มีธรรมะและปฏิบัติธรรมะ จะมีภูมิต้านทานทุกข์ทางใจได้ดีกว่าคนปกติ แม้จะเผชิญกับทุกข์ก็บรรเทาทุกข์ได้เอง และสามารถหาความสุขได้ แม้ในยามทุกข์เข็ญ ลูกจงฝึกฝน ทำความเข้าใจธรรมะให้ดีเถิด จะเข้าใจได้เองว่าธรรมะนั้นดีอย่างไร